เติมเงินเกม Sword of Justice Online ผมขอแนะนำร้าน OverTopup สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยไร้ refund เน้นประหยัดจัดคำสั่งลบพื้นฐาน ประหยัดครบสูตร ต้องคำสั่งลบพื้นฐานบวกบัตรรายเดือน เน้นแฟร์ ชอบสนับสนุนเกม เติมมันทุกแพ็ค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ผมจะแนะนำ skill buff ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้คือเพลงถวายราช เพลงถวายราช หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ ทำอะไรได้ เมื่อ buff แล้ว นะครับ จะทำให้สมาชิกในทีมได้รับตัวรวมถึงตัวเราเองนะ ได้รับความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี แล้วก็ damage ธาตุเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแบบมีนัยยะนะครับ แรงขึ้นเยอะมาก เป็นเวลา10 วิ หลังจากใช้แล้วจะไม่สามารถรับ buff นี้เพิ่มเติมได้อีก1 นาที กดลองใช้ดูนะครับ เนี่ยตัวนี้จะอยู่ปุ่มตัว G เดี๋ยวค่อยลองใช้แล้วกัน มัน cooldown อยู่เอาเป็นว่าได้มายังไงก่อน วิธีได้มาแบบแรกก็คือแบบที่ฟลุกสุดๆเลยนะครับ ให้มาที่การเดินทาง แล้วก็ดูที่หมู่บ้านเถาซีครับ นี่ ตรงนี้เนี่ย รายละเอียดรางวัล เรามีโอกาสได้ ตัวนี้ครับ ของล้ำค่าเป็น ไอ้ตัวนี้ เปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านเถาซี นี่ครับ คือถ้าฟลุกจริงๆอ่ะเราก็ได้มาเป็นเล่มเลย นี่คือ1เล่มที่เรียนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โชคดีขนาดนั้น เราก็ทำตามกติกาที่ในเกมมีให้ ซึ่งเราจะได้มาแน่ๆ1เล่ม โดยที่ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ คนใส่หมวกฟางตรงนี้ การผจญภัยในส่วนของการผจญภัยในยุทธภพวันที่5ครับ นี่เขาจะแจกเพลงถวายราชเล่มที่1ที่นี่ พอเรากดไปแล้วเนี่ย เราจะไปทำ quest ซึ่ง quest จะอยู่ด่านเยี่ยนเหมินถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะอยู่ด่านเยี่ยนเหมิน ตรงด่านเยี่ยนเหมินตรงนี้นี่ เนี่ยเราจะเข้าไป แล้วก็ไปอยู่ตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยครับ จะมี NPC คนหนึ่งเขากำลังเล่น Night Walker อยู่ เขาเล่นเล่นเล่นแล้วเราก็เข้าไปมีบทบาทไปร่วมพูดคุยอ่าน หรือจะไม่อ่านก็ได้แล้วแต่เราอะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยมันง่ายมาก ผมไม่ไกด์นะ แล้วพอจบแล้วเนี่ย เราจะได้ เพลงถวายราช เล่มหนึ่งมา มันก็คือครึ่งหนึ่งอะครับ เราต้องการครึ่งที่2แล้วเดี๋ยวครึ่งที่2เราต้องไปผจญภัยให้ได้มาครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ผมบันทึกไว้แหละเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเล่มที่2ได้มาไง แล้วพอเราได้เล่มที่2มาปั๊บ เราก็เอา1กับ2มากดรวม เราก็จะกลายเป็นเล่มฉบับสมบูรณ์ แล้วกดเรียน เราก็จะได้เพลงถวายราชมาเดี๋ยวลองใช้เพลงถวายราชก่อนนะ นี่
堂哥，
โอเคครับ ใช้ได้ 10 วินะครับ แล้วก็มี cooldown ห้ามใช้ 1 นาที การเราใช้รัวๆ ถ้าเกิดพกมาหลายคน skill นี้จะเป็น skill ที่สาย buff สาย support เขาจะพกมาเสมอครับ ส่วนที่ 2 นั้นอยู่ตรงไหนไปยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม รวมถึงวิธีการรวมแล้วเอามาใช้ด้วย เพลงราชนะเพลงถวายราชฉบับที่ 2 เดินทางมาที่ด่านเยี่ยนเหมินครับ พิกัด 376575 จะเป็นศาลเจ้านะครับ แล้วก็สักการะศาลเจ้าทีนึง แล้วเราจะได้ของมันจะเป็นลูกแก้วครับ แล้วเราเอาลูกแก้วเนี่ย ไปยัดใส่ปากของรูปปั้นสิงห์ หนึ่งตัว แล้วเราจะได้เบาะแสว่า ลูกแก้วอื่นๆเนี่ยที่มันจะต้องเอามาใส่ปากของสิงห์อีก 3 ตัวเนี่ยมันมาจากที่ไหนครับ แล้วเราก็ค่อยเริ่มดำเนินการผจญภัย ประกอบแผนที่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกเสร็จนะครับเบาะแสจะชี้มาที่บ้านที่พิกัด 615809 เข้าไปด้านในครับแก้ปริศนาแสงสะท้อนเล็กๆนะครับทีนึง แล้วเราก็จะได้ลูกแก้วลูกที่ 2 พร้อมกับแผนที่นำทางสู่ลูกแก้วลูกที่ 3 ครับ ลูกแก้วลูกที่ 3 แผนที่ชี้มาที่พิกัด 629 910 ครับ วิธีแก้ puzzle ตรงนี้จะต้องใช้ดูดดาวคว้าเดือน ดึงเอาไอตัว ไอเนี่ยศาลาเนี่ยนะครับทำให้พลังมันเชื่อมต่อถึงกัน เราสามารถกดหาศาลาง่ายๆด้วยการกดแสวงพลังนะครับ ส่วนไอตัว ที่เราสามารถยกได้เนี่ย มันจะ เรืองแสงเป็นสีเขียวแล้วเราก็ ยกมันมา พิกัดลูกแก้วลูกที่ 4 ลูกสุดท้ายอยู่ในป่าเหมือนกันครับ พิกัด 781 840 วิธีแก้ puzzle ใช้ดูดดาวคว้าเดือนเหมือนกันครับ ต่อให้ไอแสงพวกนี้มาเรียงต่อกันไป เปิดเสร็จเราได้ลูกแก้วลูกสุดท้ายมา ให้กลับไปที่ศาลเจ้าครับ แล้วก็เอาลูกแก้วทั้ง 3 ลูกที่เหลือเนี่ยไปใส่ไว้ในปากสิงของทั้ง 3 ตัวที่เหลือ แล้วประตูลับที่อยู่ด้านหลังวัดมันจะเปิดครับ แล้วเราเข้าไปประตูด้านหลังวัดกัน ลึกเข้ามาด้านในเป็นกล่องสมบัติขนาดใหญ่ครับ เราจะได้เจอกับหมูป่าตัวใหญ่ พอเราปราบมันได้เราก็จะเปิดกล่องสมบัติขนาดใหญ่ที่อยู่ต่อหน้าเราตรงนี้ได้ แต่ว่าในนี้ไม่ได้มีเพลงถวายราชเล่ม2นะครับ เพราะว่าถ้ำนี้มันยังไม่จบ เราจะเดินลึกเข้าไปด้านล่างอีก เพื่อไปแก้ puzzle อีกอันหนึ่ง ซึ่ง puzzle นั้นมันก็ยังไม่เกี่ยวกับเพลงถวายราชนะครับ เพราะเพลงถวายราชมันจะเป็นแสงม่วงๆที่อยู่ในถ้ำในส่วนที่2ที่เราลงไปแก้ puzzle
行动雷霆，哪里走？
อันนี้แก้ puzzle เก็บกล่องเฉยๆครับ ส่วนเพลงถวายราชนั่นแสงม่วงๆทางซ้ายมือครับ ไปเก็บเลย พอเก็บปั๊บก็จะเป็นเล่มที่ 2 ถ้าเรามี 1 แล้วเราก็ได้ 2 มารวมได้นะครับ มี 2 แล้วก็เตรียมไปหา 1 ต่อไปเป็นการรวมครับ ของผมตรงนี้ผมมาทำนานละ ผมเลยมีเล่ม 2 ไว้นานละ แล้วผมมาทำเล่ม 1 เอาทีหลังนะครับ เนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนของเล่ม 1 คนก็จะมาทำกัน พอเราได้มาครบ 2 เล่ม จะเห็นว่ามันยืนอยู่ข้างกันเนี่ยให้กดรวมครับ ทางขวาบน รวม เป็น 1 เล่ม เป็น 1 เล่มเสร็จปั๊บเรียน เวลาเราเรียนวิชาโหดๆมันจะเป็น cutscene เฉพาะนะ ใครจะข้ามก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้เพลงถวายราชมาครอบครอง เรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ